อยากทำนะ แต่ไม่มีเวลา เคยพูดประโยคนี้กันบ้างมั้ยคะ วันนี้หมี่เหลืองจะเหลามีวิธีจัดการเวลาสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามาฝากกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง วางแผนจัดการเวลาให้สัมพันธ์กับเป้าหมายที่ต้องการ การจัดการเวลาที่ดีเพื่อให้สำเร็จนั้นต้องพยายามตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะคะ จากนั้นให้เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังและความเร่งด่วนของงานนั้นๆ นอกจากจะวางแผนสิ่งที่ต้องทำแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือวางแผนว่าคุณจะเลิกทำอะไรด้วยนะคะ วิธีที่สอง ลองงดงานอดิเรกที่ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิต เช่น สำหรับบางคนอาจจะชอบดูละครมาก และบอกว่ามันคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ พอดูไปสักพักจากความสนุก อาจจะเพลิดเพลินจนหยุดไม่ได้ ทำให้คุณนอนดึก ตื่นไม่ไหว ส่งผลเสียต่อสุขภาพไปอีก ซึ่งเริ่มแรกแน่นอนมันมีความสุข แต่พอมากเกินไปมันอาจจะกลายเป็นเสพติดไปก็ได้นะคะ วิธีที่สาม จัดการกับเศษเวลา ซึ่งเศษเวลาที่ว่านี้อาจจะเป็น สิบห้า นาที ช่วงเปลี่ยนผ่านกิจกรรมต่างๆ หรือเป็นช่วงเวลารอคอยเพื่อที่จะทำบางสิ่ง เช่น การรอหาหมอ การรอประชุม หลายคนจึงมักปล่อยเวลาแบบนี้ไปกับการเล่นมือถือไถเฟซ ดังนั้นหากเราลองเปลี่ยน สิบห้า นาทีนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ เช่น ลองดูซิว่าพอจะมีงานอะไรที่ทำได้เสร็จภายใน สิบห้า นาทีนี้หรือเปล่า ให้ลงมือทำทันทีเลยค่ะ เพราะหากผัดไปคุณก็อาจจะไม่ได้ทำอยู่ดี หรือหากคุณคิดว่า สิบห้า นาทีนี้น้อยไปที่จะลงมือทำอะไรแล้วแล้วก็ลองใช้เศษเวลา สิบห้า นาทีนี้ในการทบทวนตัวเองดูก็ได้นะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่จะต้องทำเป็นลำดับถัดไป หรือลองวางแผนกิจกรรมในลำดับถัดไปนั้นดูก็ได้นะคะ วิธีที่สี่ ยิ่งยุ่งยิ่งมีเวลา เป็นคำกล่าวที่อาจจะฟังดูย้อนแย้งสักหน่อยนะคะ แต่หลายคนคงเคยเจอประสบการณ์เดียวกัน อย่างเช่นเวลาที่เราต้องทำงานให้เสร็จอย่างเร่งด่วน คุณกลับทำมันได้เสร็จทันเวลาแถมยังรวดเร็วอีกต่างหาก ยิ่งกลายเป็นว่ายิ่งยุ่งยิ่งมีเวลามากขึ้น ในทางกลับกันในช่วงเวลาที่เราว่างหรือเราว่างมากๆ ยิ่งว่างมากเท่าไหร่ความตั้งใจในการจัดการเวลาจะยิ่งน้อยลง ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คุณเคยเจอประสบการณ์นี้มั้ยคะ วันหยุดยาวที่ผ่านมา คุณใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูซีรีส์ไปเรื่อยๆ เวลาว่างไม่มีจุดเริ่มต้นนะคะ แต่เมื่อเวลาเราพูดว่าเราว่างนั้นน่ะ หมายความว่ามันไม่มีงานเร่งด่วนที่จะทำในตอนนั้นก็เท่านั้นเอง แต่มนุษย์เรานะคะมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องจับโจรขโมยเวลาในตัวเองให้ได้ซะก่อน เพราะถ้าจับไม่ได้แล้ว เราจะไม่มีเวลาว่างพอที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้เลยนะคะ ทั้งนี้ในช่วงเวลาที่ยุ่งๆ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่จะทำสิ่งต่างๆมากที่สุด หากเอาแต่คิดว่ามีเวลาแล้วค่อยทำ ท้ายที่สุดก็จะไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลย แถมจะนำความขี้เกียจมาเป็นข้ออ้างรั้งรอที่จะทำและเลื่อนเวลาออกไปอีกต่างหาก ในช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดให้ลงมือทำสิ่งที่อยากทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ เพราะถ้าไม่ใช่ตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้ทำเลยตลอดไปก็ได้นะ ดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ลองทำแล้วได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าดีๆแบบนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณนะคะ เราจะได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากหมี่เหลืองจะเหลาค่ะ